เที่ยวเมือง ฮานอย ฮาลองประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คณะเราบินจากสนามบินสุวรรณภูมิ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น ถึงสนามบินนอยใบของเมืองฮานอยเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น ใช้เวลาบินประมาณ สอง ชั่วโมง คณะของเราก็เตรียมกันเป็นเศรษฐีทันทีนะครับ เพราะต้องแลกเปลี่ยนเงินเป็นสกุลเงินดอง ประมาณ สามร้อย กว่าดองต่อ หนึ่ง บาท จากนั้นก็ผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองเสร็จ คณะเราก็เตรียมเดินทางต่อ คณะทัวร์ของเราก็เดินทางไปสู่บริเวณด้านนอกสนามบินที่รถโค้ชรอรับคณะเราอยู่นะฮะอันนี้เป็นบริเวณด้านนอกสนามบินดูจะเงียบๆอ้างว้างนะไม่ค่อยมีคนมากมายเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณเกือบห้าโมงเย็น วันนี้เป้าหมายเราก็ที่เมืองฮาลองนะเราจะผ่านฮานอยไปก่อน คงจะต้องใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ สาม ชั่วโมง เพราะระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร จำกัดความเร็วไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อะไรนะน้อยฮาลองต่อไปครับเป็นเวลาอีกสามชั่วโมง
นะครับ
โอเค
นะครับขออนุญาตกล่าวกล่าวคำว่า Xin chào นะครับ Xin chào เวียดนามนะครับหลายท่านคงรู้คำว่า Xin chào แปลว่าอะไรนะครับ Xin chào แปลว่านี่นะครับ
คุณออส
ถ้าอยู่ของ
ไกด์จากเมืองไทยนะก็ได้แนะนำเราเบื้องต้น
คนเวียดนามนะครับคืออาชีพเกษตรกรรม
ระหว่างเส้นทางจาก ฮานอยไปฮาลองเราจะสังเกตว่าข้างทางจะเป็นทุ่งนาทุ่งการเกษตรอ้างว้างเวิ้งว้างสุดหูสุดตา เพราะเมืองเวียดนามส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเกษตรกร ฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นก็จะเป็นทุ่งข้าวพืชผักต่างๆเกี่ยวกับการเกษตร ควายสัตว์เลี้ยงยังมีมากมายให้เราพบเห็นในระหว่างทาง และที่สังเกตอันหนึ่งก็คือที่เมืองเวียดนามนะก็จะเอาบรรพบุรุษหรือผู้ที่ตายแล้วเอาไปฝังไว้ที่สุสานตามทุ่งนาหรือบริเวณที่อยู่ของตนเอง นะอย่างที่ปรากฏอยู่ อันนี้ก็เป็นบริเวณสุสานตามทุ่ง
ท่านครับผมขอแนะนำก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวครับผมชื่อ
คณะเราก็ได้รับการต้อนรับจากไกด์ท้องถิ่นคือคุณเวียดที่จะให้ข้อมูลเราต่อไป
วิ แต่ชื่อไทยชื่อว่าพรชัยครับพูดพรชัย
บรรพบุรุษก็จะฝังไปตามที่นานะ
ง่ายๆครับ
นิยมในป่าช้าคือลักษณะ
คุณเวียดเป็นชื่อเวียดนามนะครับ
ก็ผมเป็นไกด์ท้องถิ่น
ชื่อของภาษาไทยเขาบอกเขาชื่อว่าคุณธงชัย
ก็ ก็ที่ท่าน ปลัดก็คุยกับชาวเวียดนามแล้วว่าพื้นที่
เคยมาอยู่เมืองไทยที่มุกดาหารเป็นเวลานานพอสมควร
และที่ตะวันตกติดลาวและกัมพูชาครับ
ไกด์ท้องถิ่นนะคือคุณเวียด ซึ่งที่จริงก็เกิดเมืองไทยที่มุกดาหารแล้วก็มาอยู่ที่
เวียดนามนี้มีประชากรทั้งหมดแปดสิบสองล้านคนครับ
เวียดนาม
และส่วนมากภูเขาของฮานอยหมายความว่าแต่ความจริงนี่ฮานอยชื่อว่าทางลองไม่ใช่ชื่อว่าฮานอยครับแต่นั้นต่อมาเขาก็เรียกฮานอยให้มันง่ายๆคนต่างชาติคนง่าย
นี่เป็น บริเวณหมู่บ้านนะข้างทางนะเดินทางจากเมือง
ความจริงนี่ฮานอยชื่อว่าทางลอง
ฮานอยไปสู่เมือง
และทางลองหมายความว่ามังกรบินเวียดนามนี่ส่วนมากแต่ภาคเหนือมันแบ่งเป็นสามภาคครับ
ฮาลอง ส่วนใหญ่จะทำปลูกข้าว
ภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้
บ้านเป็นลักษณะบ้านยวน
ภาคเหนือนี้
ผนังอิฐ
มีสี่ฤดูครับ
หลังคาดินเผา
ฤดูร้อน ฤดู หนาวฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงภาคฤดูใบไม้ร่วงครับและ พันสองปีที่แล้วบริเวณพระราชธานีของเวียดนามสมัยโบราณครับห่างจากช่วงนี้ สองพัน ปีครับตั้งต้นแต่หลังจากที่ถูกกองทัพจีนจีนและฝรั่งเศสมาอาณานิคมเวียดนามสามสิบปีครับสงครามเวียดนามต้องสู้รบ
กำลังเหนื่อยอร่อยอร่อยกัน นะ กำลังอร่อย
คณะของเราก็มาถึง ฮาลองเวลาประมาณสองทุ่มนะฮะรับประทานอาหารพักอยู่ที่โรงแรมวันไฮโฮเทล
อร่อยแล้วฮาลองอร่อยก็ทาน พูดจากันหน่อยนะเหนื่อยมากก็เปล่า พูดบ้างทานบ้างอย่าพูดมากนัก กำลังเหนื่อยนะครับจากท่าอากาศยานมาก็หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลสามชั่วโมง สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง